นอกเหนือจากที่ผมได้ราดรดด้วยจุลินทรีย์ สังเคราะห์แสง อันนี้เป็นจุลินทรีย์สังเคราะห์แสง ที่ทำจากไข่นะครับ คือ เป็นตัวช่วย ในการกำจัด โรค เชื้อราต่างๆ เชื้อโรคที่ไม่ดีในดินก็ใช้อยู่ประจำครับ นอกเหนือจุลินทรีย์ก็ยังมีนี่ครับ จะใช้เกลือ เกลือสมุทรเกลือทะเลครับ มาสักหนึ่งกำมือ หรือ น้อยกว่านั้นก็ได้ครับ ไม่ต้องให้มากใช้เรื่อยๆมาละลายน้ำ เพื่อจะเอาไป ทำให้ มะละกอที่เคยตาย คือใบเหี่ยวแห้ง ทั้งต้นและ ก็คือตายแล้ว แต่ทำให้ฟื้นคืนชีพ แตกยอด เหมือนการทำสาวครับแตกออกมาหลายยอดตามลำต้นหลังจากได้ราดรดสูตรนี้ไป และนอกเหนือจากนั้นก็ยังมีนี่ครับปูนแดง ซึ่งเป็นปูน ที่กินกับหมากคนเฒ่าคนแก่จะใช้กินกับหมากพลู ทำให้ฟันแข็งแรง เพราะ ในปูนแดงจะมีขมิ้นผง ช่วยกำจัดเชื้อรา ทำให้ฟันแข็งแรง เราก็จะมาใช้ครับโดยการใช้ ปูนแดงหนึ่งช้อนหนึ่งช้อนโต๊ะครับ ละลายในแก้ว ให้น้ำใส แล้วค่อยเอาไปใส่ บัวรดน้ำครับ ไม่ต้องค้างคืนนะครับเราไม่ได้ เอาไปฉีด ที่ใบพืชเหมือนดังที่เคยลงคลิปไว้ที่ใช้แก้โรคแคนเกอร์ในมะนาว เราจะพักทิ้งไว้สัก แป๊บหนึ่งก็ได้ โดยประโยชน์เขามีขมิ้นผงผสมอยู่ด้วย ก็มีส่วนกำจัดเชื้อรา คนโบราณเมื่อตัดตอนกิ่ง ต้นไม้ก็จะใช้ปูนแดง ไปทาแผล เพื่อไม่ให้กิ่งต้นไม้นั้นเป็นเชื้อราลงทำลายต้นพืชได้ ก็ได้ผลครับ อันนี้เราจะเอามาใช้ ราดรด มะละกอที่เป็นรากเน่าโคนเน่าหรือเป็น เพี้ย ที่มาทำให้พืช เหี่ยวเฉาใบเหี่ยวเฉา ตายไป แต่เซลล์ของเขาอาจจะยังอยู่ครับ เซลล์ลำต้นยังสดจึงได้แตกราก แตก แตกใบยอดออกมาหลายยอด เมื่อเราละลายเกลือแล้วครับ เราก็จะใส่บัวรดน้ำ ใส่ให้หมดเลยก็ได้ครับเกลือแค่หนึ่งกำกำเล็กๆจะเหลือก้นไว้หน่อยก็ได้ครับไม่ต้องให้หมด และ ใช้ปูนแดงนี้ ใส่รวมไปด้วยครับ ให้หมดเลยครับ เหลือเล็กน้อยไม่เป็นไร เราก็จะไปดูกันครับ ที่ผมเคยราดรดสูตรนี้ไว้ ทุกสามถึงห้าวันก็ได้ครับ ก็จะ เห็นผลว่ามีต้นมะละกอ แตกยอด ออกมา เพราะผมได้ใช้ไปสองครั้ง ครั้งละ ห่างกันสามวัน ใช้ถี่ครับจะใช้ห้าวันต่อครั้งก็ได้แต่ผมต้องการรู้ผลครับว่าจะช่วยมะละกอได้ไหม ก็ไปดูกันครับ นี่ครับ จากที่เราได้ ราดรดด้วยน้ำปูนแดง และเกลือสมุทร รอบๆโคนต้นมะละกอ ก็จะเห็นผลนะครับ ภายในสิบห้าวัน มะละกอก็จะ แตกขึ้นมาครับ จากที่ว่าเขาได้ตายไปแล้ว ก็จะแตกมาหลายยอด อันนี้เป็นต้นที่ตายไปแล้วนะครับยอด ยอดเฉาเหี่ยวตายไปแล้ว ช่วงที่เคยลงคลิปให้ดู นี้ก็แตกมาใหม่ แตกยอด ใหญ่ ต้นก็ยังแข็งแรงครับเพียงแต่เป็นเชื้อราในดิน มากินราก นี่ครับผลของการ ทดลองใช้ ปูนแดงกับ เกลือ ช่วย มะละกอ ฟื้นคืนชีพครับ ต่อไปก็จะมีมะละกอหลายยอด และดกมากกว่าเดิม ก็ลองนำไปปรับใช้กันครับ สูตรง่ายๆ คลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้นะครับ สวัสดีครับ